ก็สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้พบกับพวกเรานะคะ PLC P6 Channel นะคะ เราจะออกอากาศใน YouTube และ ช่วงเวลาที่ออกอากาศก็จะเป็น 16.09 นะคะ แต่ว่าเราจะต้องฟังนโยบายของโรงเรียนก่อน ก็เลยเลื่อนออกอากาศมาตรงนี้นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Live หรือว่า เข้าไปทาง YouTube ที่เรากำหนดไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้เชิญครูแอนก่อนค่ะ
ค่ะก็ สวัสดีท่าน คณะผู้บริหารนะคะคณะกรรมการนะคะแล้วก็คณะคุณครูทุกๆคนนะคะสำหรับการ PLC นะคะของสายชั้นป.6 นะคะก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกนะคะก็คือเราไม่ต้องเอาเรื่องที่มันห่างไกลเนาะเอาเรื่องใกล้ๆง่ายๆใกล้ตัวก็คือตอนเทอมหนึ่งเนี่ยเรามี การ หลักสูตรต้านทุจริตเข้ามาทีนี้แหละมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำเนาะ มีนโยบายมาจากเขตเราบอกว่าไหนๆต้องทำแล้วก็เลยเอาเรื่องนี้แล้วกันมาทำเป็น PLC ของสายชั้นเราซะเลยนะคะเราก็เลยได้หัวข้อนะคะในการทำ PLC ของสายชั้นป.6 ของเรานะคะก็คือการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะคะโดยบูรณาการการจัดการเรียนการสอนกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆตามแนวทางของ Active Learning นะคะ เดี๋ยวก็ในขณะที่รอสไลด์ก็จะพูดไปก่อนนะคะก็คือ การทำ PLC ของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีหลายรูปแบบนะคะเราก็ลองไปดูเราก็ลองมาใช้รูปแบบนะคะรูปแบบที่เราทำเนี้ยก็เป็นรูปแบบที่ ทำในเรื่องของเราไม่ได้ทำเป็นพฤติกรรมแต่เราเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนดังนั้นเราจึงทำเป็นเหมือนแผนการเรียนการสอนนะคะก็สำหรับของกลุ่มเรานะคะก็ทำไปทั้งหมด10 สัปดาห์นะคะซึ่งรวมแล้วก็คือ39 ชั่วโมงที่เราทำกันไปนะคะใช้เวลา10 สัปดาห์นะคะก็คือมีทั้งหมด7ขั้นตอนนะคะก็เดี๋ยวก็จะได้เล่าคร่าวๆนะคะขั้นตอนที่1นะคะเริ่มแรกเลยนะคะขั้นตอนที่1ของเราเนี่ยก็คือการตั้งชื่อกลุ่มก็อย่างที่บอกว่าเรามาคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรกันดีก็คุยกันแล้วว่าไหนๆเทอมนี้ต้องทำหลักสูตรต้านทุจริตอยู่แล้วงั้นก็เอาเรื่องนี้เลยแล้วกันเพราะว่าจะได้ทำแล้วก็ได้งานควบคู่กันไปด้วยนะคะก็เลยเลือกเรื่องนี้มานะคะทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเอาเรื่องนี้เราก็ประชุมกันมาพอขั้นตอนที่1ผ่านไปแล้วสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่2เนี่ยเราก็มาคุยกันว่าอ้าวแล้วเราจะสอนหลักสูตรต้านทุจริตเนี่ยแล้ว เด็กของเราเนี่ยตามหัวข้อที่เขาสอนมาเด็กของเรามีข้อดีหรือข้อที่ควรปรับปรุงอะไรบ้างเพื่อเราจะได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะกับนักเรียนนะคะเราก็มา เสนอปัญหาแล้วก็วิธีที่จะพัฒนานะคะ ของเราเนี่ยก็คือปัญหาของเราเนี่ยเราก็โอ้โหนักเรียนเรามีข้อดีเยอะแยะเลยมีจิตอาสามาโรงเรียนสม่ำเสมอนะคะมีมารยาทมีน้ำใจดีอันนี้คือนักเรียนส่วนใหญ่นะคะก็แล้วสิ่งที่ต้องพัฒนาล่ะเราก็มองว่าเฮ้ยนักเรียนเราบางคนยังขาดความกล้าแสดงออกนะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็อีกอย่างนึงก็คือทักษะการอ่านจับใจความนะ อันนี้พูดถึงนักเรียนชั้นป.6 นะคะเพราะเป็นทักษะที่เราจะใช้ในการสอนด้วยนะคะในการอ่าน ทีนี้เราก็เลยพอเราได้ปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ กลับให้การบ้านทุกคนกลับไปคิดว่าพอเราได้ปัญหาแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงกันต่อเราก็มาที่ขั้นที่3นะคะขั้นที่3ของเราเนี่ยเราก็มาคิดว่าเฮ้ยเอาไงดีเราก็เลยได้มาเป็นรูปแบบที่เห็นนี้ก็คือโมเดลนะคะโมเดลการสอนที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้คุณครูของเราช่วยกันสร้างขึ้นมานะคะโดยที่เราไม่ได้คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยต้องเอาตัวนี้ตัวนี้แต่เราไปหาทฤษฎีว่ามันมีทฤษฎีอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับจะใช้ในการสอนนะคะก็คือเราก็ได้สร้างทฤษฎีอันนี้ขึ้นมาก็คือทฤษฎี C กำลัง 3S นะคะโมเดลก็อยู่ข้างๆนี้นะคะที่เราติดไว้นะคะโมเดลนี้คืออะไรโมเดลนี้ก็คือโมเดลที่ใช้ในการสอนหลักสูตรต้านทุจริตก็คือทุกคนจะนำโมเดลนี้ที่เราคิดไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระต่างๆป.6 ก็มีคุณครูกลุ่มสาระต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เอาไปปรับใช้กับเนื้อหาของตัวเองนะคะขออธิบายนะคะ C ตัวแรกที่อยู่วงด้านในเลยสีเหลืองนะคะก็คืออ่าน ขั้นแรกนะคะก็คือขั้น creativity นะคะก็คือเป็นขั้นที่ สร้างกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะว่าในขั้นนี้มีอะไรบ้างเราก็มาเสนอกันว่าเอ้ยกิจกรรมขั้นแรกคือขั้นที่ต้องดึงดูดนักเรียนแล้วมันควรจะมีอะไรบ้างก็มีเสนอมาเกมการศึกษามีเพลงมีคำถามมีวิดีโอมีบทบาทสมมุติบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้มัน 4G แล้วเอาเทคโนโลยีดีกว่าให้นักเรียนได้ใช้นะคะแล้วโรงเรียนเรานะคะท่านผู้อำนวยการนะคะก็มีโทรทัศน์ติดทุกห้องเลยเพราะฉะนั้นเราก็มีการใช้เทคโนโลยีในการสอน นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการใช้นิทานคุณธรรมนะคะเข้ามาช่วยนะคะแล้วมาขั้นที่2นะคะ C ตัวที่2นะคะก็คือ cooperative นะคะก็คือการร่วมมือร่วมใจนะคะคือร่วมมือร่วมใจในที่นี้คือร่วมมือร่วมใจของนักเรียนนะคะทำอะไรบ้างแบ่งกลุ่มนะคะวิเคราะห์ร่วมกันระดมความคิดนะคะแล้วก็ช่วยกันหาทางออกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะขั้นที่3ก็คือขั้นตกผลึกความรู้นะคะหรือว่า crystallize นะคะตกผลึกความรู้ในที่นี้คือนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนได้อะไรนะคะก็คือรูปแบบของใบงานต่างๆที่เรานำมาเสนอตรงนี้นะคะบางก็มีอย่างภาษาไทยของเราเนี่ยเสนอในรูปแบบของแผนภาพความคิดนะคะผังมโนทัศน์นะคะแบบทดสอบหรือว่าเป็นคำถามนะคะกระตุ้นความรู้สุดท้ายเลย step ที่4ก็คือขั้น sharing นะคะ sharing ในที่นี้ก็คือการแบ่งปันความรู้นะคะซึ่งก็ทำได้หลายทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะก็คือคุณครูเนี่ยก็คือถ่ายรูปนะคะในขณะการทำการเรียนการสอนนะคะแล้วก็แชร์ลงไปในเพจนะคะการจัดทำป้ายนิเทศนะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็ไมค์สุจริตนะคะจิตสตรองที่เราอยู่ทำทุกวันตอนเช้าเนี่ยเราก็ให้นักเรียนได้ออกมาพูดก็เป็นการที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะนอกจากในห้องแล้วยังเป็นระดับโรงเรียนนะคะนอกจากนั้นเรายังมี ได้แชร์ผลงานของเด็กต่างๆนะคะไปใน LINE นะคะเพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนะคะ ทีนี้พอเราได้โมเดลแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่ 4 ของเรา เราก็ได้เชิญท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะก็ในที่นี้นะคะกิจกรรมของเราก็เชิญคุณครูอัชลีบัวทรงนะคะก็ขอบคุณคุณครูนะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะซึ่งท่านมีประสบการณ์ในการสอนนะคะอย่างที่รู้กันนะคะมากมายท่านก็ได้มาให้คำแนะนำว่าเฮ้ยในขั้นนี้นะเพิ่มอันนี้ดีไหมอย่างเช่นท่านขั้นแรกท่านก็บอกว่าเพิ่มนิทานคุณธรรมดีไหม ในขั้นต่อมาท่านบอกว่าเอาเพื่อนช่วยเพื่อนสิอันนี้มันน่าจะดีนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นโมเดลที่ท่านรับรองมาแล้วนะคะพอท่านรับรองเสร็จผู้เชี่ยวชาญรับรองโมเดลของเราเสร็จแล้วเราก็นำโมเดลนั้นไปใช้ซึ่งในการใช้ก็จะอยู่ในชั่วโมงที่ 6 7 8 9 นะคะขอยกตัวอย่างสั้นๆนะคะอย่างของแอนสอนภาษาไทยแอนก็ไปปรับใช้กับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะซึ่ง แผนภาพโครงเรื่องมันเป็นการคิดแบบมีการแยกแยะตัวละครฉากข้อคิดเหตุการณ์คือต้องอ่านเรื่องก่อนก็เลยเอาอันนี้ไปใช้ยังไงนะคะก็คืออันแรกเลยลองเปิดวิดีโอให้นักเรียนดู อันที่สองลองให้นักเรียนอ่านบ้างแล้วลองมาดูกันว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงระหว่างการเปิดวิดีโอและการอ่านและนอกจากนั้นน่ะเรายังได้เชิญจับคู่ buddy กันเองในกลุ่มด้วยไม่ใช่ให้แค่ผู้เชี่ยวชาญมาก็จับคู่ buddy ก็ของแอนก็คือพี่โยก็ไปดูแอนสอนว่าเฮ้ย ไม่ได้ดูแบบเหมือนเขาเรียกว่าไม่ใช่ไปนิเทศการสอนแต่การไปดูเพื่อ เติมเต็มพัฒนาข้อที่เราต้องแก้ไขก็เชิญคุณ Kru Yo ไป Kru Yo ไปดู Kru Yo ก็บอกว่าเฮ้ยแอนขั้นนี้นักเรียนยังไม่ได้ร่วมเต็มที่นะแอนทำแบบนี้ไหมนะคะเราก็ไปปรับนะคะซึ่งเราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะพอเราดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยไปถึงขั้นที่ 9 สุดท้ายขั้นที่ 10 นะคะขั้นที่ 10 ของเราเนี่ยก็เป็นขั้นสุดท้ายก็คือการถอดบทเรียนนะคะซึ่งในการถอดบทเรียนเนี่ยก็คือคุณครูทุกคนหลังจากเอาโมเดลนี้ไปใช้แล้วก็มา แลกเปลี่ยนกันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เชิญท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วในขั้นนี้ก็ได้เชิญนะคะท่านคณะผู้บริหารก็คือท่านรองเสริมชัยนะคะรองฝ่ายวิชาการได้เข้าไปฟังด้วยว่า พอเราทำตามนี้แล้วเนี่ยปัญหาของเราคืออะไรนะคะแล้วก็ข้อดีของการทำอันนี้คืออะไรแล้วเราควรจะพัฒนาต่อไปอย่างไรนะคะซึ่งท่านก็ได้ให้คำแนะนำดีมากนะคะท่านก็บอกว่าเฮ้ยการใช้คำถามมันดีนะแต่อยากให้นักเรียนเนี่ยอย่าไปปิดกั้นเขานะอย่าไปใบ้เขานะให้เขาได้ตอบตามที่เขาอยากจะตอบเลยแล้วให้เขาลองได้สังเคราะห์ดูซิว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันสามารถจะไปทำอะไรได้บ้างแบบนี้นะคะก็หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะก็รวมทั้งหมด10ขั้นตอนอย่างที่บอกนะคะ10 สัปดาห์เราก็ได้ทั้งหมด39 ชั่วโมงค่ะก็ สำหรับขั้นตอนก็จะมีเท่านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลำดับต่อไปจะขอเชิญครูแสงเดือนนะคะ มาเล่ากิจกรรมคร่าวๆของแต่ละวิชาให้ฟังนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะครูแอนก็ในสายชั้นเรานะคะที่จะ integrate ได้ก็มีทั้งหมดก็ภาษาไทยแล้วก็วิทยาศาสตร์ซึ่งวิทยาศาสตร์เนี้ยก็ยังมีสาระที่สี่เทคโนโลยีเข้ามาด้วยก็ได้อีกหนึ่งวิชาแล้วก็ในเรื่องของ สังคมแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับ วิชาวิทยาศาสตร์ ที่นำเข้ามาใช้ที่นำโมเดลเข้ามาใช้นะคะพอดีน้องโอ๊ตเนี่ยได้ออกแบบการเรียนรู้ในเรื่องของเมนูอาหารหรือว่าอาหารในแต่ละมื้อของเด็กที่เขาทานวันนั้นก็คือ ก็เริ่มตั้งแต่ที่ว่าดูคลิปก่อนก็คือเราออกแบบเอาไว้ว่า C ตัวที่1เนี่ยเป็นการสร้างสรรค์ก่อนว่าเราจะทำยังไงที่จะกระชากอารมณ์ให้เขาเนี่ยร่วมเรียนกับเราน้องโอ๊ตก็ใช้คลิปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ มาคิดกันก่อนว่าเมนูนี้เนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้าง ระดมความคิดกันมาหลังจากนั้น ก็ได้ทำการวิเคราะห์ว่าในเมนูที่ทานวันนี้เนี่ยมีสารอาหารครบ5หมู่หรือไม่ครบอันนี้จริงๆเราปิดเอาไว้เลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเจอ expert ที่เชี่ยวชาญมากเขาก็บอกว่า ให้เราเนี่ยได้ทำการ checklist ก่อนครบหรือไม่ครบแล้วก็คือครบสารอาหารเนี่ยครบหรือเปล่าไม่ครบ ขาดอะไรและควรที่จะทานอะไรเพิ่มนะคะอันนี้ในส่วนของวิทยาศาสตร์แล้วก็หลังจากนั้นเด็กๆเขาก็จะต้อง นำเสนอกัน ในแต่ละเมนูของตัวเองก็เป็นขั้นตอนของการแชร์ริ่งนะคะ ในส่วนของวิทยาการคำนวณอันนี้จะไม่ใช้คลิปละ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็คืออินโฟกราฟิก ในนี้ก็คือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก็ดูกันไป ดูคลิปนี้ไปปุ๊บก็จากนั้นก็รวมกันว่าในคลิปนี้เนี่ย เรามีกฎหมายอยู่กี่ข้อ แล้วก็มีอะไรบ้างหลังจากนั้นเราก็ไปสร้างสถานการณ์ก็คือเราจะมีว่ากฎหมายที่เด็กๆเขาได้ศึกษาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็จากนั้น ก็ให้เด็กๆเนี่ยลองดูซิว่า ในกฎหมายที่เราเรียนมาเนี่ยเราได้กระทำ อะไรผิดแต่เราไม่ใช้คำว่าผิดกฎหมาย Expert แนะนำให้เราใช้คำว่าบัตรสารภาพ นะคะก็ออกมาเป็นบัตรสารภาพก็คือ มีรูปมีนามสมมุติแล้วก็มี case study ว่าเด็กคนนี้เราเคยทำผิดอะไรจึงมาถึงตรงนี้เราถึงได้รู้ว่า เราเคย ครูเราเคยโดนเด็ก แอบถ่ายรูป และเอาไปเผยแพร่ อันนี้ก็เราก็ได้จากการออกแบบการเรียนรู้นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นวิชาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศนะคะ ของน้องนลินเนี่ยเขาจะไม่เป็นคำศัพท์ป.6 จะเป็นเพรสหรือว่าวลีนะคะ ในบทเรียนนี้เขาก็จะมีคำศัพท์ที่ว่าอย่างเช่น หน้าที่ของตัวเองมีอะไร อย่างคำศัพท์ที่ว่า reading a textbook reading a textbook เนี่ยเป็นประโยชน์ส่วนตน หรือว่าส่วนรวม หรือ feeding the fish ให้อาหารปลาเป็นประโยคส่วนตนหรือว่า ส่วนรวมก็คือเด็กๆจะต้องเขียนคำศัพท์ วาดภาพ จำแนกว่าส่วนตนหรือส่วนรวม ถ้ายกตัวอย่างว่าส่วนตนมากเกินไป ก็มันจะไม่เกิดการเปรียบเทียบ ก็วลีที่เพิ่มขึ้นมาในบทถัดไปก็จะเป็น ในเรื่องของ watering the plant รดน้ำต้นไม้ในสวนสาธารณะ หรือว่า pick up the leaf เก็บใบไม้ในสวนสาธารณะ อันนี้มันก็จะฉีกแนวไปแล้วว่าเรามีทั้งประโยชน์ส่วนตน และก็ประโยชน์ส่วนรวม สำหรับวิชาสังคมนะคะ ขอเชิญพบกับ ยูทูบเบอร์เตยก่อนค่ะ
โอเคค่ะของหนูจะเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะ หนูจะสอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะก็คือ ค่ะ ขั้นแรกนะคะคือ creativity หนูก็จะตั้งคำถามเร้าพลังนะคะให้นักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีการใช้จ่ายอะไรบ้างในครอบครัวนะคะแล้วก็ยึดโยงให้นักเรียนว่า นักเรียนเนี่ยอยู่ในบริบทไหนของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจซึ่งในนี้ก็จะเป็นนักเรียนก็จะเป็นผู้บริโภคนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเรียนเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเสร็จนักเรียนก็จะจำแผนผังได้แผนผังความสัมพันธ์ของเศรษฐกิจเสร็จเราก็จะมาเข้าใน step ต่อไปนะคะคือ cooperative นะคะเราก็จะตั้งกลุ่มแข่งขันให้นักเรียนแบ่งกันเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะคะแล้วก็จับฉลากนะคะซึ่ง ครูเนี่ยจะตั้งคำถามนะคะจะมี1 2 3 4 5เนี่ยแต่ละอันเนี่ยนักเรียนเขาจะจำได้อยู่แล้วเพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะแบ่งกันเองว่าใครจะจำอะไรอะไรยังไงนะคะแล้วก็พอกลุ่มไหนเนี่ยได้คะแนนสูงสุดนะคะกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะได้ เป็นลูกอมนะคะคนละเม็ดนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นแผนผัง ที่นำเสนอให้นักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเฉลยค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็น ตกผลึกความรู้คือ crystallize นะคะก็คือให้นักเรียนทำ ใบงานนะคะเกี่ยวกับแผนผังแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะก็คือให้เขาโยงแล้วก็ให้เขาเขียนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามว่านักเรียนวันนี้เรียนได้อะไรไปบ้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ sharing ก็คือให้นักเรียนเนี่ยออกมาพูดออกมาหน้าชั้นแล้วก็มาแชร์การแบ่งปันความรู้กันว่าวันนี้ฉันเรียนอะไรไปฉันได้เขียนเรื่องนี้ฉันได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ
ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนโดยที่เราใช้โมเดลที่เราสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็นำไปบูรณาการแต่ละวิชานะคะซึ่งก็ออกมาผลสรุปเนี่ยค่อนข้างประสบผลสำเร็จนะคะแล้วเราก็จะนำรูปแบบนี้ไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดต่อไปนะคะ
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะโมเดลนี้ C ยกกำลัง 3S นี้ไม่มี E 1 E 2เพื่อที่จะหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไม่มี T 1 T 2ที่จะหาความก้าวหน้าทางการเรียน มีแต่หัวใจของครูดวงน้อยๆ ที่ทำให้เธออยากเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ